สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ สร้างกระจกมาแล้วครับ ติดกระจกล่ะ กำลังเก็บก้าวครับ สร้างกำลังใส่ครับ บ้านกระทุ่งห้องน้ำหนาดีครับ ตรวจสอบความแข็งแรง หนาดีครับ มีเนียมก็ถือว่าหนา หนาอยู่ครับ มาตรฐาน กระจกใสเขียว ใกล้จะได้ใช้งานแล้วครับ วันนี้สร้างปูนบ่เข้าบ่
ทางปูนภูเขาระวังนี่
ว่านนั่น
ว่าไม่
ทองขาวเหยียบเป็นห้อยเลย นี่เดี๋ยว
บ่เป็นหยังนี่
เพิ่นอยู่ปันพอดีแหละ
ให้เจ้าซ่อม
ครับ
แล้วเรียบร้อย
นี่บ่แม่นห้อยบ่เนี่ย
อ่าสวัสดีครับผม
แม่นห้อยทองขาวบ่
พลนดีๆอันนั้นบ่เป็นหยังมันแข็งแล้วนี่
เอาหยาแบบทนไกลเคียงไว้อย่างแข็งนึงได้ไปทั้งคุณ
ต้องต้องถามไอ้ไอ้
หญ้าป้อมเนาะ
พูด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 
หญ้าป้อม
นี่
เพราะว่า จะมาเปิดไข่ดิ
เปิดค่าย
เอาเปิดค่ายซื้อค่ายยังครับนี่
เดี๋ยวหาซื้อก็มันบอกไปอีก
หาซื้อก่อน หาอันมาขังไว้เด็ดๆเนาะ
เออ
ค่ายกำนันกำนันอีกไหม
เออกำนันเอกกำลังดัง
เออว่าอีกแรงดังยังอยู่ในครัวตัวกำนันเอก
กำนันเอก
ในครัวจันดัง
มูบี้
บ่บี้
เอ้ย
เนี่ยเนี่ยว่าเดี๋ยวถามว่าเขาประกาศโต้เราบอกไอ้ว่าไพ่ไอ้นักแสดง นักแสดงน่ะ
fitting บ่ครับ
แมน
บ่ทันได้เบิดเลยกำลังรอกับพระเอกนี่เพิ่นจะเปิด
เนี่ย
มาเรื่อยๆอยู่
ตัวอีกเออมาเรื่อยๆก็ยังว่า
เนี่ย ขาดทั้งสามคนที่ขนาด แล้วประกาศมันละคือจะมาประกาศเอา
ถ่าจนเมื่อยมื้อนั้น
เออบอโจ
ว่าไปนั่ง
มื้อนั้นยืนถ่าจนเมื่อยน่ะ
อยู
แมน่บ่
กินข้าวสองเที่ยแล้วบ่ทันได้เอิ้นเฮาอยู่
คำทิ่ม คำไปคำมาล่ะโอ้ยบ่ เมื่อซั่นตั่ว
กินเขายืนสองเดือนพอประกาศบอโต้กับพอประกาศไฟกับพอประกาศ
ไทยแม่นเองไงเหรอพูด ก็พระเอก
โอ้แบบนี้ผมไหวเนาะสามคนเบิร์ขึ้นเบิร์ สามคนนี่น้ำหนักถึงเท่าไหร่แล้วนี่ มีคนหน้าตาดีทั้งนั้นขึ้นไปมาประกาศเท่าเลยสามคน โอ้เท่ากระถาได้มาเหงื่อแข็งแล้วนี่
ติดกระจกแล้วก็ ก็เกือบแล้วล่ะเนาะ
เกือบแล้วแล้วเกือบไฟเยอะ
เก็บสีทำความสะอาด
ประตูใส่ประตูยังว่าทางประตูไม่ประตู พี วี ซีประตู
แต่ตัวพีวีซีผม
อ๋อ
ต้อง พี วี ซี แล้วนี่กันฝน
แมนแมนมันเป็นเอาดอเนาะ
แต่ว่าคือตรงนี้มันมีกระสาดอยู่มันมีกระสาดอยู่ครับกระสาดออกมาอยู่ตรงทางใหญ่เลยครับ
มื้อนี้ก็แล้วดอกกระจก
ป้าเย็นแห้งถึง
เย็นแห้งครับเย็นแห้งบอบอต้องหลับ
ลมตลอดเลยข้างบน
ตลอดคือ ประกาศ ไม่ขาดเลย
เย็นเป็นไหมกับการเอกมูบี้
สงสัยผมต้องไปไอ้คดีเองบอกต้องไปไอ้ เทศหนังเองเลยกัน
แค่เองนี่แหละ
เออประกาศเอง
หลายคนที่คิดว่าเป็นคอนเทนต์เด้อันนี้คือเรื่องจริงเด้
ของจริงครับบ่แม่นคอนเทนต์
เออ หลายคนหลายคนมาเป็นคอนเทนต์ ว่าดึงกระแสเอฟซีอย่างที่เดี๋ยวนี้เข้าใจผิด
เดี๋ยวพี่น้องเอฟ ซีก็ถ้า เร็วๆนี้ล่ะครับเร็วๆนี้
ครับ เปิดกองวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ชมสาวน้อยเพชรแพงฟรีเพราะว่าเพิ่นจะออกเข้าฉากหนังอยู่วัดบางปิ้ง
ครับ
วัดบางปิ้งครับ
รถบางสิ่งเนาะ
วัดบางปิ้งไปเที่ยวใดนี่บ่เคยพลาด
ครับสวัสดีครับ
แน่นเป็นแน่นเลย พี่น้อง เอฟ ซี หลายครับ ยิ่งเป็นงานฟรีนี่ บ่ต้องห่วงครับ
เอามาลุ้นกันว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสองเพิ่นจะเปิดตัวเขาบ่ นั่นว่าไปเอง
ผมกับบอลผมก็เลยโตโตโต เรื่องไม่เจ้า
เพิ่นว่าเก้าๆว่าได้เป็นนักแสดงหลักเลยแต่นี้
บ่
เมียนครับ
ผมว่าไม่ ประกาศว่า
แม่บอกแม่หลักหลักแน่ๆหลักงัวแม่ยืนเป็นหลักงัว
รู้ว่า
นักแสดงหลักงัว
อ๋อเขาขาดเลย เออ มันพระเอกบอกว่าสิเปิดตัวตอนสุดท้ายเป็นแบบนี้เลยเรียกตั้งแต่ให้
จังหวะนี้ละ
ในหนังกันนะ
ครับ ที่เด็ดไปเปิดไทย
เออ ประกาศคู่กันเลยพ่อเอกกับพ่อโน
โอ้ยนี่คือว่าเนี่ย
ครัวตัวนี้
โอ
ตัวนี้ห้องครัวสิได้ย้ายห้องครัวมานี่ล่ะบัดนี้
้
นอนนี่เรื่องแค่หันพวกมัน
ในยูนิคอยู่พุ่นกับมีไว้ตามห้องตุ้ยใช่เนาะ
ตัวนี้เฮ็ดครัวอยู่นี่ก็ขึ้นไปกินข้างบนก็ได้
แม่ที่พวกก็นั่งที่นี่ก็ได้นี่นั่ง
เออ
นั่งนั่งล่างก็ได้
นี่นี่นั่งนี่
กินแล้วบ่เข้าบ้านเนาะ
นี่บริเวณนี้ก็ได้ถ้าเกิดถ้าอยากสบายสบายก็นั่งนี้ก็ได้หรือขึ้นไปขึ้นก็ได้กินในนี่ก็ได้ครับ
ครับ
ประมาณนี้
อนาคตหาได้เชื่อมตรงนี้เนาะยังเท่บ้านเนี่ยโอ้ยังเท่เลยเนี่ย
ข้างบนก็ได้นี่นั่งแรก
ยากเติบบอกเพราะทางถ้าสมมติว่าเชื่อมนี่สิ
เจ้าของเฮือนบ่อนุมัติ
อ๋อ
<laughs> ถามเจ้าของเฮือนแล้วมีแฟนคลับคนหนึ่งเพิ่นว่าอยู่เพิ่นว่าอ่ะผมว่ามันมีค่าใช้จ่ายเลยครับเพิ่นเพิ่นอยากเชื่อมมาดีนะ
อืม
เออผมเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่ายให้แต่แม่หน่อยเพิ่นว่าไอ้บ่บ่อยากให้มันเชื่อมกันอยากให้แยกเป็นลิขสิทธิ์มันสิแบบไอ้ดูแลยากทีนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
บ่เป็นหยังดอกย่างขึ้นย่างลงไปหากันก็ได้ดอกใกล้ๆเนาะ
เออนะครับ
อืม
ย่างคนละฝั่งก็ได้แซวกันอยู่คนละฝั่งผู้หนึ่งอยู่ฝั่งนี้ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพุ่น
<laughs> สวยงามสวยงาม
บออันนี้คืออ่า เอฟ ซี บอลน้อยอันนี้ เอฟ ซี บอโจ
<laughs>
เพิ่นมีกระแสกับคนไม่มีกระแสอยู่คนละฝั่ง
มื้อนี้ก็แล้วล่ะล่ะกระจก
จบแป๊บเดียวก็แล้วครับ
เพราะว่ามันเฮ็ดมาแล้ว
มาเอามา
แค่ปะ
วัดขนาดมาประกอบเลยติ
แค่ติดตั้งก็แล้วแล้วเก็บกาวก็แล้วแล้ว ประตูนี่มันใส่มื้อใดกระจก
ประตูนี่ก็ตามมา
ไอ้ตรงศาลนั่นเฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปจัดการต่อตีวัฒนี
ดอกไม้มงคลเรียบร้อย
อือฮึ
ตอกไม้จนแขนลอย
เลือกรูปแบบศาลแล้วบ่
ยังบ่ทันได้เลือก
นี่นี่เดี๋ยวให้พ่อเอกพาไปผุดผุด
ให้เพิ่นเฮ็ดฐานไว้ก่อน
นี่ไม่เลือกไปที่โง่กันเลยแป๊บเดียวไปสีเสียถ่ายรูปไป
โอ้แต่
ได้เนี่ย
เอาเฮ็ดฐานไว้ก่อนบ่ได้บ่
ว่าขั้นหิน
ได้ก็
แล้วก็มาวางเลยบ่
ก็คือเขาเขาเขาเป็นทวารเขาไปสร้างซื้อไปเพราะว่ากว่าพวกเจ้าจิกลับมาอีกรอบหนึ่งกับสิบสิบหามันวะ
อ๋อ
ไปกรุงเทพยาวเลยหอสิบห้าสิบหก
โอ้แต่ว่าขั้นเป็นหินอ่อนเลยก็ทนนะแต่ว่าแพงแฮงเนาะ
แม่นครับ
เป็นหินอ่อนแพงแฮง
มื้อแลงพ้อกันบ้านขวาวครับ
ที่ท่านครับ
ตำบล
เจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ
ทุ่งกุลา ทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
สามเจ็ดแปดเก้าเก้าหก
ตอนนี้กำลังสูบปลาอยู่เดะ
ว่าอยู่ใส่
นี่เด้
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพ่อเอกคนนั้นน่ะเพิ่นกล้าประลองกับเจ้าบอลเรื่องหมูหรือยอมแพ้ไปแล้ว
บ่าวเอกโอ้ย บ่าวเอกบ่ผ่านดอก
โอ้ท่านประพาน
บ่ผ่าน
หากินประมาณ
บ่หมาน
โอ้ยดูดิสั้นละขนาด
ใส่อ้อมกกตัน อยู่กับว่าถึงแค่ตัว
บ่ถูกพอโต
ก็คือ คนหากินประมาณได้แบบนี้
จะดูไปข้ามพระสองตัวเนี่ยมาขึ้นเลย
มื้อคืนนี้โดก็ยังได้เดะ
ไปขึ้นโดก็ได้
มื้อก่อนก็ได้
โอ้เจอสูบโดกับมาได้
สู้บักโดบ่ได้บ่าวเอกสู้บักโดบ่ได้ดอก
โอ้สูบโดอะไรกันนี่มาสูบพ่อเอกอะไรยังไงกัน
<laughs>
เพราะบางทีว่าต้องต้องสูบมีขาวอยู่ในบ่อนี่ช่องขาวเนี่ย
เอา
บ่าวเอกมันก็มี อันหมาคู่กายเพิ่นคือกันเดะ
บ่
อืม
แต่บ่พันคือคนละ
บ่ผ่านคือบักโดคือเก่า
เออ
อืม
โอ้เป็นคือเจ้าของ
<laughs>
สู้โดก็สู้ต้องขาวบ่ได้แล้วแบบนี้
ไว้ลงใส่ละน้ำพระเอก
นี่เด้ไหลลงนี่ เอาไดโวสูบ นี่เด้น้ำไหลลงนี่
โอ้ เอาเดียวกันเลยเอาอันนี้มันอะไรไปใส่ไหน
ก็ไหลลงหน้าหมดแล้ว
โอ้
นี่เด้กำลังสูบอยู่ ครับ เดี๋ยวจะได้จับปลาแล้วบัดนี้
ห่วยบายบายนี่ก็อีบอ
บกไปเรื่อยแล้ว
โอ้ยบ่บกดอกบายหั่น
บ่เกินมืออื่นดอก
เอื้อนทีเดียว
มืออื่นก็ยังอยู่นี่อยู่ศรีสะเกษ
ได้อยู่ว่าใดบ่ใหม่
บ่ใหม่เด้อไดโวบ่มีใหม่
มันบ่ได้ไหลได้ออันนั้นมันตันตันถึงมันนะ
ไหลอยู่
ดันขึ้นมาเลยนี่
ไหลอยู่
มันไหลไปทางใดคือบ่เห็นมันน่ะ
แต่มีสายยางยาวของตัวไหลตรงหอดพุ่นเลย
นี่แหละอาศัยได้ล่างคอพร้อม
อืมนี่แหละล่างท่อไปนะ เรียกว่าการปั่นขวาวครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้อง ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับสวัสดีครับ